สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายการทำงานของโค้ดในการบ้าน 10 ข้อที่ 2 กันนะครับ มาเริ่มที่การ add library นะครับ ที่ library ตัวนี้ก็จะเป็นการใช้สื่อสารแบบ I2C นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการให้มันใช้ควบคุม DAC MCP 4725 นะครับ 12 บิต 12 บิต DAC I2C นะครับ ที่ library ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้ควบคุม LCD 16x2 ผ่าน I2C นะครับ เราจะเริ่มที่การสร้าง Object นะครับ โดยคำสั่งโดยตัว DAC ครับ ก็จะเป็นการใช้งาน DAC MCP 4725 นะครับ แล้ว LCD ก็จะใช้งาน LCD I2C นะครับ โดยที่จะมี address ที่ 0x27 ขนาด 16x2 นะครับ จากนั้นก็จะมากำหนดขา I/O นะครับ โดยที่ขา COM pin ครับ จะเป็นขารับสัญญาณจาก Comparator นะครับ โดยเปรียบเทียบ Vin กับ VDAC ครับ มาที่ 3 ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการให้มันใช้กับ Shift Register 74HC 595 นะครับ ควบคุม 7 segment ในส่วนนี้ก็จะเป็นตารางของรหัสตัวเลข 7 segment ครับ โดยการใช้ pattern นี้ในการแสดงตัวเลข0ถึง9ครับ ที่ฟังก์ชัน display number นะครับ เราก็จะทำการแยกนำมาก่อนครับ โดยที่ให้มันเป็นหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยครับ จากนั้นส่งข้อมูลไปยัง 7 segment ครับ ทีละหลักผ่าน Shift Register นะครับ แล้วก็ใช้ Multiplexing นะครับทำให้เหมือนแสดงหลายหลักพร้อมกันนะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน SAR READ นะครับ มันก็จะมีการทำงานแบบ SAR นะครับ โดยไล่จากบิต MSB ไปจนถึง LSB นะครับ โดยที่ขั้นตอนก็จะเป็นการที่ว่าสมมุติตั้งบิตปัจจุบันเท่ากับ 1 นะครับ DAC ก็จะสร้างแรงดัน VDAC ตามค่า value นะครับ จากนั้น Comparator ก็จะเปรียบเทียบ Vin กับ VDAC นะครับ ถ้า Vin นะครับ น้อยกว่า VDAC ก็จะเคลียร์บิตนั้นนะครับ แต่ว่าถ้า Vin นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ VDAC นะครับ ก็จะเก็บบิตนั้นไว้ แล้วก็จะทำจนครบ 12 บิตนะครับ ต่อไปที่ฟังก์ชัน setup นะครับ เริ่มแรกก็จะทำการเปิด serial ที่ 115,200 baud นะครับ โดยใช้คำสั่งนี้ จากนั้นเราก็จะเริ่มต้น DAC ที่ address 0คูณ60 นะครับ แล้วก็จะใช้คำสั่งเริ่มใช้งาน LCD จากนั้นกำหนดโหมดของขาต่างๆนะครับ โดยเราจะให้ input เป็นขา com pin ครับ output ก็จะเป็น latch pin output ก็เป็น clock pin นะ data pin ก็จะเป็น output ต่อไปที่ฟังก์ชัน loop นะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็จะอ่านค่า ADC นะครับ โดยใช้คำสั่งนี้ก็จะเป็นการเรียกใช้ SAR ADC นะครับ ก็จะได้ค่า 0 ถึง 4,095 นะครับ จากนั้นเราก็ทำการแปลงเป็นแรงดันนะครับ โดยใช้สเกล 12 บิตนะครับ ที่ 4,096 ระดับ โดยใช้ 0 ถึง 5 โวลต์นะครับ จากนั้นก็จะใช้คำสั่งแสดงบน 7 segment นะครับ คำสั่งนี้ก็จะเป็นการแสดงค่าจำนวนเต็มของแรงดันบน 7 segment นะครับ แล้วเราก็จะใช้คำสั่งแสดงบน LCD นะครับ โดยที่บรรทัดแรกก็จะเป็นคำว่า voltage นะครับ บรรทัดที่ 2 ก็จะเป็นค่าแรงดันจริงนะครับ โดยมีทศนิยม 2 ตำแหน่งครับ ในวงจรนี้ก็จะกำหนดให้ delay เป็น 200 millisec นะครับ ก่อนอ่านใหม่ โค้ดของข้อนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ